ฮุนเซนเนี่ยผมว่าเขาเป็นโรคจิตเวชนะครับคือคนอายุประมาณเนี้ยก็จะเครียดนอนไม่หลับมีปัญหาและเขา ชีวิตเขาว้าวุ่นมาตลอดชีวิตนะครับ ผมว่าชีวิตเขาว้าวุ่นมาตลอดชีวิต ที่จริงน่าจะไปหาหมอ จิตเวชนะครับฮุนเซนนะครับน่าจะไปหาหมอจิตเวชนะครับกินยา พระอะไรที่ว่า ยุให้ทหารเขมรมา ยิงคนสุรินทร์ใช่ไหมครับ เป็นพระเป็นเจ้าไม่น่าพูดนะครับ เป็นพระเป็นเจ้าไม่น่าพูด เพี้ยนแล้วไอ้พระนี่ก็เพี้ยนแล้วนะครับ พระสุดผมว่าบ้าๆบอๆไอ้สุดเนี่ยเหมือนบ้าๆบอๆนะครับ มาอยู่ประเทศไทยไม่ได้แล้วมาอยู่ประเทศไทยท่านก็เอาอึใส่ถุงไปเลยใส่บาตรให้มัน นะครับ เวลามันเดินมาบิณฑบาตเนี่ยนะครับเอาขี้หมาใส่บาตรให้มันไปเลยนะครับ แล้วบังคับให้มันต้องฉันนะ ขอบคุณครับโชคดีครับสวัสดีครับ FC อุตส่าห์มาจากอเมริกาเลยอยู่เท็กซัสนะครับ พระไหนปฏิบัติตัวไม่ดีไม่สำรวมเราอย่าไปยกมือไหว้มันนะครับ มันบ้าๆบอๆไอ้พวกนี้เป็นจิตเวชครับเป็นจิตเวชนะฮะ ไอ้กุ้งบอกว่าจะจัดการพวกค้ายา ดี ต้องสุขุมกุ้ง ต้องสุขุมนะครับต้องสุขุมหน่อยนะครับแล้วก็ถือว่าเราช่วยชาติ นะ ถือว่าช่วยชาติ กระบอกข้าวหลามกระบอกที่ท่านเสรี ยิงโจรปล้นธนาคารสมิธครับสมิธ60ครับเนี่ยแบบเนี้ยโอ้ยดึงไม่ได้เดี๋ยวโดนบล็อกอีกเนี่ยสมิธ60สมิธ60สแตนเลส2นิ้วฮะสมิธโมเดิร์น60สแตนเลส2นิ้ว ที่ท่านพลเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวสใช้จัดการคนร้ายที่กำลูกแตกแล้วก็ จับตัวประกันในธนาคารนะครับ เล็กดี นะครับ แต่ของผมนี่มันเป็น640สมิธ640เป็น357ที่357 357ลำกล้อง ถือว่าเล็กสุดของ357แล้วนะครับ ผมว่าจุด38มันอ่อนไปนะครับสำหรับผมเพราะว่าปกติผมจะใช้44แมกนัมประจำเลย นะครับ
FC บอกว่าเกือบโชว์แล้ว
เกือบ ใช้เกือบโชว์ข้าวหลามเข้าไปแล้วเวรกรรมโดนบล็อกอีกนะครับ ดึงเข้ามาแล้วนึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวโดนบล็อกอีก นะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้ไลฟ์ไม่นานครับเดี๋ยวต้องเดินทางนะครับ เดี๋ยวต้องเดินทาง ขอบคุณครับที่กรุณาให้ของขวัญนะครับ
ใจหายแวบ
ใจหายแวบเลย เวลาแต่งเครื่องแบบใช่ไหมครับแต่งเครื่องแบบนี่สมัยที่ มันแยกเป็นสองช่วง ตั้งแต่ร้อยตำรวจตรียันเป็นพลตำรวจตรีนี่จะพก44แมกนัม44แมกนัมลำกล้อง6นิ้วครึ่งนะครับ แล้วจะพก11มม11มมนะครับ11มม US Army อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ซิก ซาวเออร์ ตอนหลัง ตั้งแต่ปี37เป็นต้นมาก็เปลี่ยนเป็นกล็อกขนาด11มมนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับมาเนี่ย แต่เวลาถ้าจะไปดวลกับคนร้ายไปจับนอกเครื่องแบบก็จะใช้44แมกนัมกับ11มมคู่กัน นะครับ กลับกรุงเทพครับผมพรุ่งนี้ต้องทำงานครับต้องประชุมกลตลจันทร์ถึงศุกร์ต้องทำงานครับ วันธรรมดาไลฟ์ตอนเย็นก็โอ้โหไม่ได้ไลฟ์ตอนเย็นเลยวันธรรมดานะกลับมาก็เหนื่อยแล้วนะครับเหนื่อยแล้วนะครับ เหนื่อยแล้ว ถ้ามีเรื่องสำคัญก็ถึงจะมาไลฟ์นะครับเรื่องที่มันอยากจะพูดก็จะมาไลฟ์นะครับ ถ้าไลฟ์ทุกวันมันเหนื่อยครับ โอเคสวัสดี เชิญมาเล็กโต๊ะไหนจะทำ
รอแฟน
เชิญ อ๋อได้
ถ่ายด้วยกัน
รอแฟน อุตส่าห์เดินทางมาจากอเมริกามาลูกมา อ๋อเดี๋ยวรีบกลับบ้านเลยเนี่ยหนูง่วงแล้วเนี่ย เชิญครับเชิญมาเชิญ มาลูกมา โอเคสวัสดีครับเชิญครับเชิญ ขอ หนูมา ครับ เชิญครับ เอากาแฟ ร้อนมากิน ได้ครับเชิญครับ สวัสดีครับเชิญครับ สูงกว่า สวัสดี เชิญ ดีครับ เชิญเลย ให้หนูถ่าย มาลูกมา ครบชุดเลยครบชุดเลยมา โชคดีนะลูกนะโชคดีครับ เซลฟี่เซลฟี่ โชคดีแล้วลูกกี่คน สี่เลยเนี่ยนะโอ้เยี่ยมเลย มาเลยมาเลยลูกมาเชิญครับมา ลูกมา ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญนะ เชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยเชิญมา ครับสวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ โชคดีครับโชคดีลูกครับ ง่วงนอนอยู่เรื่อย ครับ บังเอิญช่องดำเพิ่งจะเปิด มันบล็อกผมไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้บอกว่าเพิ่งจะมาเปิดไลฟ์ได้ตอนเที่ยงครึ่งเนี่ย ก็เลยลองไลฟ์ดูนะครับพูดอะไรนิดอะไรหน่อยก็จะผิดกฎชุมชนเขาเราต้องยอมรับนะ ยอมรับ นะครับแต่ช่อง นี้ช่องแดงนี่ไม่ค่อยโดนบล็อกนะครับ